หญิงไทยมีอะไรไม่พูด นี้มิวเปลี่ยนนิสัยก็พูดตรงๆ โอป้ามาแล้วไปรับโอป้ากัน ไปรับเงิน วันนี้ โอ้บ้า
오늘 돈 안 받아왔어.
진짜
어.
내일 갈 거예요.
내일 안 가요.
내일 안 가. 어.
이틀 못 가.
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งเนาะ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งก็หยุด วันนี้ไม่ได้ตังค์
어디 봐. 어디 거 가지?
วัน
이걸 주면 돼, 추워.
วันนี้ไม่ได้ตังค์ วันนี้ไม่ได้ตังค์ วันนี้ไม่ได้ตังค์นะโอ้ไม่ได้ตังค์เลย วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็คือพี่ชายโอป้าแกก็มานะคะ ก็จะไปกินข้าวข้างนอกกันตอนเย็นเนาะ โอป้าก็เลิกงาน โอป้าก็เลิกงานมาวันนี้นะคะ ก็จะไปกินข้าวข้างนอก ให้โอป้าแกไปอาบน้ำ
야, 씨, 돈, 야, 놀러 갔으면, 일하러 갔으면 돈을 받아와야지.
뭐 밭주인이 집 밭을 안 나왔는데 뭐.
아이씨, 돈을 받아와야,
돈을 받을 수가 있어야지.
돈을 받아와야지.
ไปกินข้าวข้างนอกกันค่ะ เดี๋ยวให้โอป้าไปอาบน้ำก่อนนะคะ กินข้าวข้างนอกกันนะคะ นี่ก็จะไปห้าคนเนาะ ไปห้าคนนะคะ ก็จะมีแม่ย่าพ่อปู่
어머, 소리 네가
โอป้านะคะ แล้วก็พี่ชายโอป้านะคะ
형이 운전할 수 있 어.
ไปกันค่ะไปกันนะคะหนูโอป้าแกกินเหล้า
맨날 우리는 먹으면 거기
ก็เลยไม่ได้ขับรถ
부속 아니야. 그 부속.
자,
กินข้าวกัน
고기 이쪽으로. 팔십 그램.
เนื้อย่างปิ้งย่างสไตล์เกาหลีอืมโอ้โหนี่นะมิวจะกิน นี่นะ
먹으세요.
너는 일단 먹어도
เนื้อย่างเกาหลีมันเย็น
나오지.
엄마 먹어.
엄마 먹어.
에? 뭐 벌써부터 나와요?
야.
육십오 년생, 육, 육, 오십팔 년생이 얼마나, 육십오 세면 한, 원래, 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 원래 나와요. 어, 남수야. 음, 오늘 일하러 갔나? 왜, 왜 쉬어? 자꾸 쉬, 자꾸 쉬면 왜 너? 응? 뭐라고? 마늘하고 내가고? 뭐, 일월 일 일 날 일하고, 내, 내 신정님 자꾸 쉬, 응? 어쨌든 새해 복 많이 받아라. 음, 그래. 그래. 너, 너 술 한잔 했구나. 음, 막 먹으면 날이 추워서 그런가? <laughs> 얼른, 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 얼른 들어가.
มันมาก
음, 복 많이 받아.
경상 갈 때 이랬던 애가.
아니요, 아니, 동생. 엄마, 고기 먹어, 고기. 고기 먹어. 고기 드시고, 고기. 고기 드세요, 고기.
จะกินคำใหญ่ๆเหมือนคนเกาหลีให้ดู กินคำใหญ่ๆเหมือนคนเกาหลี
유튜브 하는 거야?
네. 맞아요, 맞아요.
잘 먹어라. 예? 물 여기 있잖아요. 물 여기 있어요.
가도.
มันคำใหญ่มาก คนเกาหลีเขากินคำใหญ่เขากินชิ้นใหญ่มาก วันนี้คนเยอะมากเลย
아버죠?
อืม ข้าวเสร็จก็มากินกาแฟต่อนะคะดูกาแฟ อืมเอานั่งกินกาแฟก่อนอึ๊บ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 
두들겨 맞지? 오빠! 오빠는 어 무서워요.
거짓말. มีพี่คนหนึ่งนะก็บอกว่า หาหาหาผู้ชายโสดเกาหลีให้หน่อย
음, 춥 다 추워.
หาผู้ชายโสดเกาหลีให้หน่อย มิวเลยว่าโอ้ยถ้าพี่จะเอานะผู้ชายเกาหลีเยอะมาก เพราะผู้ชายเกาหลีนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าบ้านเราเนาะประเทศไทยผู้ผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชาย แต่ที่เกาหลีใต้ผู้ชายจะเยอะกว่าผู้หญิง ผู้ชายมีเยอะมาก แต่ว่าพี่ต้องเรียนรู้ภาษา ถ้าพี่ไม่ได้ภาษาเนาะพี่ที่พี่ก็จะเหมือนมิวส <laughs> พี่ก็จะเหมือนมิวสมัยก่อน
어, 엉덩이 차.
สมัยก่อนที่มิวไม่ได้ภาษามิวก็ทะเลาะกับโอป้า ปีแรกสองปีแรก คุยกันไม่รู้เรื่อง มาจ้ะ
음,
옛날 오 빠 나는 싸움만 있어
음. 싸움 많이 했는데 오빠가 맨날 맞았어. 뮤가 오 빠,
한 국만
뮤, 뮤가 오빠, 팍팍팍팍팍. 오빠는 아유 무서워 요.
거짓 말
<laughs>
거짓말 ต้องได้ภาษาเนาะเพราะว่าสื่อสารกันวัฒนธรรมถามว่ามันต่างกันไหมมันก็ไม่ต่างกันมากนะคะ ไม่ต่างกันมากค่ะ แต่ว่ามันต้องแบบภาษาถ้าคุยกันไม่รู้ไม่รู้เรื่องมันก็จะทะเลาะกัน สไตล์ผู้หญิงไทยเนาะมีอะไรไม่ค่อยพูด แต่สไตล์คนเกาหลีเนี่ย เป็นอะไรก็ต้องพูดเนาะสไตล์คนเกาหลีนะเป็นอะไรก็ต้องพูด มีอะไรก็ต้องพูดตรงๆ
음, 똥 똥,
แต่คนเออ
똥똥,
태국 태국 여자는
음, 똥똥이야?
아니 못 이야기 마 음
마 음, 마 음,
뭐 뭐 보고 싶어하는 못 이야기
음, 맞아.
ปีปีเอ뭐야โกรธงอน งอนงอนแล้วก็ไม่พูดสไตล์ผู้หญิงไทยเนาะงอนแล้วก็ไม่พูดให้ผู้ชายแบบเดาใจแต่สไตล์คนเกาหลีเขา
파파고가 많잖아. 파파고로 통역을 하면 되지.
입 닫아
음,
입 닫아 진짜
음,
진짜
벙어리,
진짜
벙어리.
หญิงไทยมีอะไรไม่พูด นี่มิวเปลี่ยนนิสัยก็พูดตรงๆ